แตงโมสามารถซ่อยได้พี่น้อง แก้เผ็ดได้ ซ่อยแก้เผ็ดได้ นี่ครับผม โอ้ ผักชีกิน โอ้ นี่พี่น้อง คำใหญ่ๆ เลยครับผม แตงโมซ่อยแก้เผ็ดได้ โอ้ สุดยอดพี่น้อง